ก็ให้เทพบุตรเทพดาให้ไผแท้เป็นผู้เบิ่งผู้แยงพ่อ ขอนบกินขี้กินเหนียวเพิ่น เอา แล้วกินได้เด้อข่อยก็เป็น ผู้เฮ็ดถึงข่อยก็ถึงแท้ๆเด้อข่อยเด้
ว่าดอกสิกินขี้กินเหนียวเพิ่น
เป็นไดบ่ทางท่านหมอเพิ่นก็บ่ได้มาเยี่ยมเลยบ่ เพิ่นรู้จักว่าดีคักแล้วเนาะ
บ่เห็นเลย โอ้ยได้เงินเขาก็ไปแหละ อันนี้เขาหาเงินเว้า
อ่ะเด้พ่อเฒ่าเว้าความจริงแล้วบัด
เอาแล้ว เจ้าบ่มีเงินจะกินเบิ่งเนี่ยจะได้ก็มานี่อันนี้ได้เงินแล้วก็ เขาก็สิทักไปสิทักอยู่ล่ะ
มื้อนั้นติบข้าวข่อยเอามาให้ว่านี่ยัดข้าวใส่อยู่บ่
ยังน่ะเขาอยู่หั่น ไผบ่ได้ติดต้อง เขานำจำปานี่มีหยังหมดนี่ ไผสิอุ่นไผสิปิ้งให้เจ้า
เธอ สบายดี พ่อเฒ่า
โดยสบายดี โดย เบิ่งดูแลพ่อเด้อที่บุตรเทวดา
อึ้งยังอึ้งอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้บ่เปลี่ยนจักเทื่อเสื้อผ้าพ่อเฒ่านี่เนาะเห็นยามใดก็แม่นตัวเก่าคันได้ใช้ตัวใดละตายครับตายค่ะ
มันบ่มีเนี่ยเปลี่ยน
หลับอยู่แล้ว นะ
แทนที่ลูกเมียจะเอาเชื้อ ช้ำ มือ
ว่าเฮ็ดหยังบ่บอดนี่
จะไป
บ่ จับก็ยัง
มันบ่ได้
ช้ำมือต้องผิดต้องเปลี่ยนต้องไปชักไปตก ยามนี้บ่อึดนำในไผผืนกันคนดี มันคนจบ
โอ้ย นี่เด้ แม่น
อ้าวต้องรักษาเกียรติ ศักดิ์ศรีของผัว เมียก็เฮาไปบูชาเป็นแม่ที่ช่องของเฮา เอ้า ไม่ยังอ่ะ
หยังบ่โอลิเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ข่อยล่มนี่เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
น่ะ
เตอบ่โอลิเฮ็ด
เจ้าเบิ่งว่าล้านมันเด้เจ้าก็ต้องเอายำมาทางพี่
อุ้ย
โทรศัพท์ มันบ่ มีตีนนี่เนาะ
ล่มอยู่ ล่มอยู่หั่นเนาะ เฮ็ดไปบ่าวโอลิ ตั้งนำ
พ่อก็บ่ประมาทคือกูมือเห็นบ่ได้อยู่ได้กินย้อนลูกย้อนหลาน เฮ็ด ดีๆเด้ลมแตกเด้นี่
อยู่แล้ว อยู่แล้วบ่าวโอลิ
ดูมันหนักถ่ายเอาของเบาลิพร้อมนะ
มันใช่
ได้แล้วนี่เนาะ
นี่อยู่แล้วคันมันบ่ติง
เนาะพ่อเฒ่า
โดย นี่ ก็ให้เทพบุตรเทพดาให้ ไผแท้ เป็นผู้เบิ่งผู้แยงพ่อ ขอนบกินขี้กินเหนียวเพิ่น เอา แล้วกินได้เด้อข่อยก็เป็น ผู้เฮ็ดถึงข่อยก็ถึงแท้ๆเด้อข่อยเด้
ว่าดอกสิกินขี้กินเหนียวเพิ่น
เป็นไดบ่ทางท่านหมอเพิ่นก็บ่ได้มาเยี่ยมเลยบ่ เพิ่นรู้จักว่าดีคักแล้วเนาะ
บ่เห็นเลย โอ้ยได้เงินเขาก็ไปแหละ อันนี้เขาหาเงินเว้า
อ่ะเด้พ่อเฒ่าเว้าความจริงแล้วบัด
เอาแล้ว ເຈົ້າບໍ່ມີເງິນຈັກກີບເບິ່ງນີ້ ຈະໄດ້ກໍມານີ້ ອັນນີ້ໄດ້ເງິນແລ້ວກໍ ເຂົາກໍຊິທັກໄປຊິທັກຢູ່ລະ.
ມື້ນັ້ນຕິບເຂົ້າຂ້ອຍເອົາມາໃຫ້ວານນີ້ ຍັດເຂົ້າໃສ່ຢູ່ບໍ່?
ຍັງນະ ເຂົ້າຢູ່ຫັ້ນ ໃຜບໍ່ໄດ້ຕີຕອງ. ເຂົ້ານ້ຳຈຳປານີ້ມີຫຍັງໝົດນີ້ ໃຜຊິອຸ່ນ ໃຜຊິປີ້ງໃຫ້ເຈົ້າ.
ເນາະ ພໍ່ເຖົ້າ.
ດິບເຈົ້າກໍກິນ ສຸກເຈົ້າກໍກິນຢູ່ນີ້ແຫຼະ ໃຜຊິດັງໄຟດັງຟືນໃຫ້ເຈົ້າ ເຫັນເອົາ ເຈົ້າວ່າຫາພໍ່ຫາເລື່ອງຫາລາຍບໍ່ ພໍ່ຊິກຊັນປັນແຕງເອົາບໍ່ ພໍ່ຂີ້ຕົວະພໍ່ຂີ້ຕົ້ມບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນເນາະ.
ຕົວຈິງ ເຫັນຕົວຈິງ ເຫັນກັບຫູດູກັບຕາ ສິບປາກເວົ້າບໍ່ທໍ່ມືເຖິງ ເຂົາວ່າ.
ສິບປາກເວົ້າບໍ່ຊ່ຳຕາເຫັນ.
ໂດ ສິບປາກເວົ້າ
ສິບປາກເວົ້າບໍ່ທໍ່ມືບາຍ.
ເດີເກີຍ.
ສິບຕາເຫັນບໍ່ທຳມືບາຍ.
ໂອ້ ແມ່ນບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ?
ແມ່ນ ແຕ່ຕົວໃດແທ້ມັນຖືກ.
ເຄີຍຮຽນຢູ່ໃນ ປ.3 ປ.4 ປີນະເນາະ. ຕະກີ້.
ຄຳຂວັນທີ່ວ່າ ຢ່າກິນໄວ້ຢ່າໄດ້ຂໍ ບໍ່ລັກບໍ່ປຸນ ບໍ່ຕົວະບໍ່ຕົ້ມ. ຫັ້ນ ສັດຊື່ບໍລິສຸດ ຕໍ່ຊາດ ຕໍ່ລູກ ຕໍ່ຫຼານ ຕໍ່ພໍ່ຕໍ່ແມ່. ຫັ້ນ ແນວນັ້ນຄົນຈຶ່ງຍືນ ແນວນັ້ນຄົນຈຶ່ງມີບຸນ. ເພິ່ນມັກຕົວະມັກຕົ້ມ ບໍ່ກິນເຫຼົ້າເມົາສຸລາ ບໍ່ເຫັນເມົາລຳຮ້ອນ ລາວກໍບໍ່ຢາກຕາຍ ຮອດມືມັນ ເອົາແລ້ວ.
ພໍ່ນ້ອງຈ້ອຍນະບໍ່?
ແມ່ນ.
ລຳດອນບໍ່ຊື່ລາວ?
ລຳດອນ. ເຄີຍມາແລ້ວນີ້ ເມົາເຫຼົ້າແລ້ວເຫັນແລ້ວມາລະ ມາລົມມາແອ່ນກັນ ຕົວເອງເພິ່ນບໍ່ມັກກິນເຫຼົ້າເນາະ.
ເພິ່ນບໍ່ມັກກິນເຫຼົ້າບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ເຄີຍ. ຄືຢາໄດ້ກໍສູບ ບໍ່ໄດ້ກໍຢ່າ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປລັກ ເຊື່ອງຢູ່ເຊື່ອງກິນ ຢາກກິນໄວ້ຢ່າໄດ້ຂໍ.
ຊອກຫຍັງບໍ່?
ຊອກນຳມັນ
ເມຍລາວບໍ່?
ເມຍພໍ່ເຖົ້າສຸນທອນບໍ່ຈັກທີບຈັກດີ້.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບາດນີ້ເຮົາກໍລະວັງກວ່າເກົ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ ສະຕິກວ່າເກົ່າ.
ເນາະ. ຄົນເຮົາມັນຕ້ອງມີສະຕິໃດ໋.
ອ້າວ ມີຜູ້ທີ່ນີ້ຜິດ ເຮົາກໍຕ້ອງມີຄິດປ່ຽນແປງ ປ່ຽນແປງ.
ແມ່ນ ຮູ້ຖືກຮູ້ຜິດ.
ອ້າວ
ຮູ້ໃຫ້ອະໄພ.
ໂອ້ຍ ອັນໃດໂທດ ອັນໃດບໍ່ເປັນ ອັນໃດຜິດກົດໝາຍ ເຮົາກໍບໍ່ສົ່ງເສີມ.
ບໍ່ເຮັດ.
ບໍ່ເຮັດ. ເອົ້າ ກິນຢາມ້າເດີ ກໍເປັນໄປ ຄືຜູ້ທີ່ກິນຜ່ານມາ.
ກິນຫຍັງຢາມ້າພໍ່ເຖົ້າ?
ເຮົາບໍ່ຈັກ ຈັກເປັນແນວໃດ.
ກິນໄວ້ແກ້ກຽນບໍ່ ໄວ້ແກ້ລໍ້ ໄວ້ໃຫ້ຈີນຂີ່ບໍ່ ຢາມ້າ?
ແມ່ນ.
ວ່າຊັ້ນກໍໄດ້.
โอ้ยเจ็บเด้
เจ็บเป็น หยัง
ง่ายเด้เนาะพ่อเฒ่า
นายคอยโอ้ย
จากกินหยังอีกแล้วนี่ อิ่มอิ่มมันชมปลาแห้ง
บ่ได้อยากหยัง แม่น พอใจ ข้าวกินก็มีแล้ว
ข้าวกินดินอยู่หูแทงมีแล้ว บ่ต้องห่วงหยัง
แม่นแล้ว บ่ต้องชนหยัง
นี่ล่ะข่อยเข้ามากับบ่าวบอสก็มาดูแลเจ้าเพื่อให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งบ่เฒ่าเอ้ย บ่ได้มีเจตนาสิมาเฮ็ดให้เจ้าผิดเถียงกันกับ เมียดอก เจ้าผิดเถียงกันอยู่แล้วแต่เก่าก็ได้เนาะ
โดย บ่ แม่น
FC เม่นนี่แนวอุกบางคลิปเนาะบางคอมเมนต์
ว่าเฮามาเฮ็ดให้เพิ่นผิดกันบ่
ว่าเฮามาให้เพิ่นผิดกันว่าเฮามาวุ่นวายครอบครัวเพิ่น
ที่แท้เด้
ว่าบ่จะบ่ปัดป่วนยั่วแย่
ที่แท้แม่นบ่
ทางนอก
ฮะ
ข้างนอกเขาวิจารณ์
ว่าข่อยแย่ยุแย่บ่
เว้ย
ยุแย่ไปได้น่ะยุแย่มาจ่ายค่าชะโลมให้ล้านแปดนะ ไปยุแย่ข่อยหน่อยเด้อ
บ่จัก
ซื้อไข่ซื้อปลาปอง มา
ชื่อใครชื่อเปล่าเมื่อยุแย่ข่อยอยู่เฮือนเด้อคันสิยุแย่ได้ เงินปานนะ
โดย ช่ำนั้น คน
มายุแย่ให้เจ้าดีไข่นี่ เอาเลย
อยู่แย่เฮาเจ็บเฮาเจ็นอยู่แย่เฮาเป็นให้บ่ให้บ่ถึกบ่ต้องกับลูกกับหลานคือในนี้แหละ มาทางมีผู้เว้า โอ้ยเมื่อเขาเบิ่งมันสิมีคุณค่าหยัง ก็มีผู้อยู่ ก้อย
คนอิจฉาบ่ กุยว่าพี่น้องว่าคนอิจฉาบ่แล้วพัดกุย
เว้า วาด ใดเนาะ
คือเห็นแล้ว ลูกหลานก็ฮู้เห็นมาแล้ว
ว่าเท่า บ่าวบอสไล่หน้าพ่อเฒ่าสุนทรเด้นี่พ่อเฒ่าสุนทร เหลียวนี่ ผู้ทั้งทั่วแผ่นชาติ เอากุยอีกเลย
ผู้ฮักเป็นหนังเขาบอก ก้อย อืม
สิปากว่าวบ่ทอมือบาย สิปาบายบ่พอย่างไปเบิ่ง
เออน่ะ อายุม คือนี้แหละ พอหาเรื่องหาหลาย บ่เจ็บก็บ่ เจ็บบ่เป็นก็บ่เป็น เห็นตัวจริงหลังหดตบ แตก
พี่น้องเอ้ย เราทอนนอนผู้เดียวคืนนี้เมียบ่ มาใกล้ จัก มันลักเอา ปลากระป๋องไปเบิดแล้วก็ ไข่ ยัง บ่เหลือ พี่น้อง
นอนผู้เดียวกินผู้เดียวใครจะหาอยู่หากิน กินกับเขา หมดแล้วหมดแล้วบ่ได้ยังแล้ว
พ่อใหญ่เบิดละเบิดละบ่พ่อใหญ่ เบิดละเจ้าเนาะ
พี่น้องไอ้ บ่วัด โจมออก
เบิดเหือแห้งแล้วเนาะ
หมด แล้วหมด ปัจจุ ปัญญาแล้ว
มาเช้านี้ทานก็ได้ กับอัน เต่าพี่น้องเอ้ย
เห็นเอาล่ะ
เต่าแนวนี้ก็มีเนาะชีวิตคนนี่เบาดิ
นั่น บ่คือกัน
อึ้งบ่
อึ้งอยู่หั่นแหล้วอ่ะ
บ่บอสอึ้งอีหลีนี่
บ่แม่น ได้อึ้ง ลิ้นนะ
มันบ่คือกันไหน อันนี้เลยศัตรู ของชาติของประเทศ ไป ก็คือนี่นะเห็นที่จริงผ่านมานี่แหละคือหลัง ให้พอชุกให้มีความสุขอยู่กิน อยู่
มันไผศัตรูของชาติ คือข่อยเบิดเงิน50,000ย้อน จ้างมันทางป่าก็ได้
แม่น
จ้างแล้วเพิ่นแล้วทางช่องทำเส้นแล้วย่า
เออ <laughs> แล้วบ่ทางอีกเลยนะหั่นน่ะ
ได้เงินแล้วไปบ่ทาง
ไปเลยล่ะ ดีใจจะให้เอาได้สิพันปุ่นน่ะ
บ่มื้อนั้นมื้อก่อนน่ะให้อัน
30
เออ
30แล้วค่อยให้อีกมื้อหลังมานะ
แน่จะเบิ่งเอา
คนตัว
ອ້າວ
ເລີ່ມຮ້າຍດັງອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພໍ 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 ພໍ
ບໍ່ຮ້າຍ ບໍ່ເວົ້າເນາະ.
ພໍບໍ່ໄດ້
ເຫັນເອົາ
FC ບາງທ່ານກໍວ່າພໍ່ເຖົ້າສຸນທອນນີ້ຜິດກໍມີ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ເຫັນກັບຕາເດ້ຂ້ອຍ. ທຳອິດຂ້ອຍກໍວ່າເຈົ້າຜິດ ວ່າເຈົ້າມັກຈົ່ມມັກວ່າອີ່ຫຼີ.
ວ່າຂ້ອຍຄົນຂີ້ຕົວະ
ວ່າເວົ້າອີ່ຫຼີວ່າພໍ່ເຖົ້າເຮັດເອົາເນາະ.
ວ່າພໍ່ເຖົ້າລະເຖົ້າ
ວ່າຂີ້ຕົວະຂີ້ຕົມ.
ແລ້ວບໍ່ໄດ້ຕົ້ມບໍ່?
ບໍ່.
ປີ້ງບໍ່?
ຮະ?
ປີ້ງເອົາເນາະ.
ໜ້ອຍ. ນີ້ແຫຼະ ການຢູ່ການກິນກໍບໍ່ປະໝາດ.
ຈິງຈັງ ເວົ້າຫຍອກພໍ່ເຖົ້າ.
ແມ່ນ ເຮົາຢູ່ນຳກັນກິນນຳກັນຕະຫຼອດຊີວິດ ດູແລເບິ່ງແຍງກັນ.
ອຸກໃຈນຳພໍ່ເຖົ້າແຮງຕອນນີ້ຂ້ອຍ.
ຈັກໃຜກໍເຮັດແນວໃດມັນຈະພຽງຈະພໍ ຮຸ່ງເຮືອງຈະເລີນຄືບ້ານຄືເມືອງ.
ບໍ່ມີອັນພໍດອກພໍ່ເຖົ້າເອີຍ.
ຄັນວ່າ ຮຸ່ງເຮືອງຈະເລີນ ສຸຂະພາບຢູ່ດີມີແຮງຄືລູກຄືຫຼານ.
ຄັນວ່າເອົາໄຂ່ມາບໍ່ພໍມື້ ຕໍ່ໜຶ່ງແຜງ
ນັ້ນ ໃຜເຄີຍກິນ?
ເບິດນະ ບໍ່ມີ.
ອ້າວ ໃຜເຄີຍກິນໄຂ່?
ກິນເຂົ້າໄຂ່ 30 ໜ່ວຍ ກິນທີ່ດອກມັນຍັງທ້ອງແຕກ.
ເອົາກ້ອຍ
ມື້ດຽວ.
ກ້ອຍຢູ່ຫັ້ນ.
ເບັງທ້ອງກໍຍຶງ ອັນນີ້ເຮົາຄົນສັດຊື່ ໜ່ວຍໜຶ່ງກໍບໍ່ເບິດ.
ຄົນສັດຊື່ ຄົນສັດຊື່ບໍລິສຸດເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ລັກ
ຢ່າກິນໄວ້ຢ່າໄດ້ຂໍ ບໍ່ລັກບໍ່ປຸນ ບໍ່ເຊື່ອງຢູ່ເຊື່ອງກິນ.
ເມື່ອຍໃຈ
ບໍ່ລັກບໍ່ປຸນນີ້ເດ້. ມີທຸກຄລິບເນາະ ບໍ່ລັກບໍ່ປຸນນີ້.
ບໍ່ເຊື່ອງຢູ່ເຊື່ອງກິນ.
ຍັງບໍ່
ໂອ້ຍ
ເຫັນໝົດ ພໍ່ກໍຖ່າຍທຳນີ້ ແມ່ນຖ່າຍທຳເທົ່າລາວເຮົາ ເຮົາຕ່າງປະເທດພຸ້ນນະບູ.
ເມື່ອຍໃຈນຳ.
ເອົາແລ້ວ ອີກແລ້ວ
ຝົນມາອີກແລ້ວ
ຝົນມາອີກແລ້ວ.
ເອົາແລ້ວ
ຮອດຍາມມັນໄດ້ລວຍ
ຍາມນະ ຄືນນີ້ກໍຕົກເບິດຄືນລະ.
ແນ່ ເຊົ້າແລ້ວ ມັນຊິ
ໂຕເນາະ.
ອ້າວ ຂອບອົກຂອບໃຈນຳລູກນຳຫຼານ ໄປວຽກງານບ່ອນອື່ນ ບໍ່ແມ່ນດູແລແຕ່ພໍ່ຜູ້ດຽວ ສ້າງຜົນງານ ສ້າງ
ບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍດູແລແຕ່ເຈົ້າຜູ້ດຽວໄດ້ ຄູ່ມື້ນີ້.
ຍາມເຈົ້າຊູເນາະ.
ຍາມເຈົ້າໂຊ ຂ້ອຍບໍ່ທັນໄດ້ໜີໄປໃສເລີຍໄດ໋.
ແມ່ນ ຢ້ານວ່າ ໂອ້ ເປັນພໍ່ເຖົ້າທອນແນ່ໆ ຍົວະແຍປັ່ນປ່ວນແນວນັ້ນແນວນີ້.
ມີບໍ່ຄົນວ່າຂ້ອຍມາປັ່ນປ່ວນໃຫ້ເຈົ້າຜິດກັນ?
ບໍ່ມີ ແຕ່ເວົ້າສົມມຸດ.
ມີຫັ້ນແຫຼ້ວຜູ້ເມັ້ນ.
ຄັນວ່າຂ້ອຍມາປັ່ນປ່ວນ ເຈົ້າຜິດກັນແຕ່ກ່ອນຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາ.
ແມ່ນ.
ເຮັດຄົນນີ້
ແຕ່ເຮົາເບິ່ງຄົນເຮົາກໍອ່ານອອກແລ້ວ ມີຜູ້ຢ້ານລື່ນ.
ນັ້ນແຫຼ້ວ ຢ້ານເຈົ້າລື່ນບໍ່? ຢ້ານອາຍຸເຈົ້າຍັງລື່ນ. ໃຜຊິຢ້ານຄົນເຖົ້າລື່ນ?
ອ້າວ ລື່ນນີ້ໄດ້ລື່ນ ມັນຕາຍແລ້ວ ເຂົາກໍຍາດເດ້ ກໍກູກໍບໍ່ກູ ກູເບິ່ງ. ຈັກແມ່ນໃຜແທ້ເປັນເບິ່ງເຮົາຕາຍແລ້ວ ຢ່າມັນດອກ.
ເບົາລີເບິ່ງ
ເດີ
ເບົາລີກັບບໍ່ບອດ.
ແມ່ນ.
ເວົ້າຫຼິ້ນເວົ້າຫົວນຳບໍ່ເຖົ້າກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເນາະ ເວົ້າມ່ວນເວົ້າຊື່ນ. ຮັກແພງກັນເດີລູກເອີຍ.
ເປັນຖ້ວຍເປັນບ່ວງກໍບໍ່ເຄີຍມາລ້າງລະເນາະ.
ບໍ່ມີຖ້ວຍບ່ວງ.
ກິນແລ້ວກໍຍະນອນຂຶ້ນກໍມີ.
ໝໍ້ໃຫ້ແຕ່ກະໂປກກໍຢູ່ໃນນັ້ນລະ ມັນຊິມາຈອບມາແລເຈົ້າ ກໍໄວ້ ມາແລ້ວກໍຊອກຄົນນະ ຖົງຊົງຖົງເສື້ອ.
ວ່າເຈົ້າໄດ້ເງິນບໍ່?
ໂອ້ຍ
ກິນວ່າຢາກໄດ້ ແມ່ນອີ່ຫຼີຈັກວ່າເນາະ ພໍ່ເຖົ້າຈັ່ງເວົ້າເນາະ.
ກໍແມ່ນອີ່ຫຼີແລ້ວ.
ເຈົ້າບໍ່ເຫັນ ຂ້ອຍຮູ້ພໍແຮງແລ້ວ ແມ່ນຂ້ອຍຫາເລື່ອງເອົາ. ຄັນມາແຕ່ນອກແຕ່ນາ ບໍ່ໄປຫາມົວກູແກ່ຊົງເສື້ອບໍ່ ບ່າໄວ້ຂ້ອຍຈົກ ຂ້ອຍກໍເຫັນຕົວຈິງໝົດແຫຼະ ການກະທຳຂອງລູກຂອງເມຍ ບໍ່ມີຈັກເທື່ອຢູ່ຄວາມສັດຊື່ຫັ້ນ.
ຄຳຊື້ມາຫຼາຍພັນເອົາໄປເບິດ.
ໂອ້ຍ
ແຈກຊາວບ້ານ ທຳຕົວເອງເປັນເສດຖີເນາະ.
ແມ່ນ.
ພໍ່ເຖົ້າຫຼຽວໜີນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຫຼຽວໜີຫຍັງພໍ່ເຖົ້າ? ເຊັງແຮງບໍ່?
ເຈັບ.
ເຈັບຫຼືເຊັງ?
ລາວຫງາຍທ້ອງນັ້ນນະ.
ຈັບໄວ້ຢູ່ນີ້.
ລາວຫງາຍທ້ອງ.
ບໍ່ຫງາຍ ຫງາຍແລ້ວ.
ແນວນັ້ນກໍມີອີ່ຫຼີ ບໍ່ເວົ້າເດ້.
ເມື່ອເພິ່ນນອນອູດ ນອນເຊື່ອຢູ່ລຸ່ມ ແລ້ວກໍດັງໄຟ.
ປາເດ້ພໍ່ເຖົ້າ ເຈົ້າອັນນັ້ນເດີ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າອັດໄວ້ ຈັບເຈືອອັດໄວ້ ຢ່າມັນເຕັ້ນໄປ.
ແມ່ນ.
ລູກຫຼານເອົາມາໃຫ້ນະ.
ສາທຸ.
ຈັກຊິຊ່ອຍໄດ້ຊ່ຳໃດແລ້ວພໍ່ເຖົ້າ.
ກິນເປັນອາທິດຊ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ຖ້າອັນຄ້າງໄວ້ມື້ອື່ນຊິມາປີ້ງໃຫ້ເນາະ ຄັນຊັ້ນເນາະ ບ່າວບອດ. ມາດັງໄຟລະປີ້ງໃຫ້ລາວ ບ່າວບອດເອີຍ ມື້ອື່ນນີ້
ເນາະ. ຄັນເມຍລາວບໍ່ເຮັດເນາະ.
ບໍ່ປີ້ງກໍໄດ້.
ເອົາບໍ່ປີ້ງ
ກິນໄປປີ້ງຫຼາຍ ເຂົາກໍກິນບໍ່ໝົດ ບໍ່ເກີນສອງໂຕ.
ປີ້ງສອງໂຕ.
ບໍ່ເກີນສອງໂຕ ກໍອີ່ມແລ້ວ.
ມາ ຂ້ອຍເຂົ້າມາແຕ່ເຊົ້າຈົນຊິທ່ຽງແລ້ວ ຍັງບໍ່ເຫັນເມຍເນາະ.
ບໍ່ເຫັນ ບໍ່ເຫັນ.
ເອົ້າ ຈະເຫັນບໍ່?
ຄົນບໍ່ຊັດຊື່.
ເບິ່ງເອົາ ຄັນມີຜູ້ມັກມານຕານຫາຍ.
ບໍ່ໄດ້ມາ ວ່າຊິເບິ່ງຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ໄດ້ເຫັນ.
ບໍ່ໄດ້ເຫັນ ເບິ່ງກໍບໍ່ເຫັນ ຄົນບໍ່ມາເນາະ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ອີກແລ້ວ.
ຂ້ອຍຄ້ານເວົ້ານະລູກນະ. ບໍ່ເຫັນຕົວຈິງ.
ຈັ່ງໃດກໍເຈົ້າເກັບໄວ້ກິນເດີ ສົ້ມເດີ ກິນກາງເວັນເດີ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍແພ້ກໍດີ ປະຢັດ ກິນໃຫ້ໝົດມື້ນີ້ ທັງເຂົ້າທັງນ້ຳ.
ແຊບອີ່ຫຼີກິນ. ແຊບ ມີມື້ນີ້ເຈົ້າກິນເຂົ້າແຊບ ຂ້ອຍເຫັນ ຄຳບັກໃຫຍ່ ບັກໃຫຍ່.
ຄຳບັກໃຫຍ່ເນາະ.
ໂອ້ຍ ອີ່ມ.
ກິນກັບສົ້ມປານົວບໍ່? ຄັນຂ້ອຍຮູ້ຈັກວ່າເຈົ້າຢາກແຕ່ເຫິງແບບນີ້ ຂ້ອຍກໍເອົາມາແຕ່ເຫິງແລ້ວສົ້ມປາເນາະ ບ່າວໂອ.
ສົ້ມປາສົ້ມ
ອັນນີ້ມີແຕ່ປີ້ງເອົາເນາະ. ວ່າເຈົ້າຊິແຊບປີ້ງ.
ນຶກສົ້ມນີ້ມີແຮງ ຜູ້ເຖົ້າກິນໄມ່ມີນ້ຳລາຍອາຍປາກ.
ບໍ່
ບໍ່ກິນ ບໍ່ຄືກິນ ກິນແຮງກິນກະແດງໄດ໋.
ບໍ່ຖ່າຍເອົາຫຼາຍແທ້ນະ.
ນີ້ເຫັນເຂົາ ຄັນພໍນອນຫຼັບບໍ່ເມື່ອມາລະ ລັກມາເອົາ.
ນີ້ <laughs> ພໍ່ເຖົ້ານີ້ເນາະ ໂດນເມຍລັງແກ.
ໂອ້ຍ ຕາຍ ຕາຍ ເປັນແບບນີ້ ລາວເຊັງແຮງ ແມ່ນລາວໜຸ່ມນີ້ ລາວໜີອັນຫຼາດແລ້ວເນາະ ວ່າໂອ.
ໄປແລ້ວ.
ໄປຫາເມຍໃໝ່ບໍ່?
ໂອ້ຍ ໄປເມືອງລາວມັນເທົ່າໃດເຈົ້າວ່າ?
ມັນຈັກແຂວງ ເມືອງລາວມີຈັກແຂວງເນາະ?
16 17 ແຂວງ 18 ແລ້ວດຽວນີ້.
ແມ່ນບໍ່?
ເມືອງລາວ 18 ແຂວງ.
ໂພດໂພ ໝາກໂມໝາກໂຕນອີ່ຫຼີອັນນີ້.
ຄົນບໍ່? ເຄີຍເຫັນບໍ່ຊ່ຳນະ?
ເຫັນ.
ເອົາແລ້ວ ຕາດີແທ້. ເຖົ້າແຕ່ແຂ້ວແອວຍັງດີບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົາແລ້ວ.
ຍັງແຂງແຮງຢູ່ ບໍ່ເຈັບບໍ່ເປັນ.
ບໍ່ປຸ້ນບໍ່ຈີ້ໃຜບໍ່?
ບໍ່.
ເວົ້າດູ ເອົາເມຍຜິດຄິດເຖົ້າຕາຍໄປໄດ້ນະ. ຮະ?
ເອົາເມຍຜິດຄິດເຖົ້າຕາຍ.
ຕັດຜົມຜິດ.
7 ວັນມັນປົງ.
ເອົາເມຍຜິດ.
ຄິດເຖົ້າຕາຍ.
ຍັງຄິດວ່າເອົາເມຍຜິດຢູ່ບໍ່ເຖົ້າ ຊ່ຳນີ້ກໍໄດ້.
ຄືພໍ່ນີ້ແຫຼະເປັນໄປ ຈື່ໄວ້ຈຳໄວ້.
ພໍ່ເຖົ້າ.
ຮະ?
ເຖົ້າຊ່ຳນີ້ຍັງຄິດວ່າເອົາເມຍຜິດຢູ່ບໍ່ດຽວນີ້?
ຄິດຜິດຢູ່ ຜິດບໍ່ມີຜູ້ເບິ່ງຜູ້ແຍງ ບໍ່ມີຜູ້ດູແລ. ຈື່ໄວ້ ໄດ້ລູກໄດ້ຊັງລູກ ໄດ້ຫຼານຊັງຫຼານ.
ເຈັບຕົວເອງໂຊແບບນີ້ແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຂົາກໍບໍ່ຢູ່ເບິ່ງ.
ຄົນເຮົາດູແລເບິ່ງແຍງຢູ່ສຸດອາຍຸ.
ເວົ້າຄວາມຊື່ຄົນເຮົານີ້ ການທີ່ເຈັບໂຊກໍໃຫ້ລູກເມຍດູແລນີ້ ມີແຮງພູມໃຈ ໄດ້ກຳລັງໃຈ.
ຍັງມີແຮງໄດ໋. ມີຜູ້ຕັກນ້ຳຕັກເຂົ້າ ຕົ້ມນ້ຳຕົ້ມໃນ ແມ່ນ.
ມີກຳລັງໃຈແມ່ນບໍ່?
ອັນນີ້ບໍ່ມີກຳລັງໃຈຈັກໜ້ອຍນະ. ເຫັນບໍ່ ເຫັນໜ້າບໍ່?
ວ່ານີ້ເຫັນເຈົ້າມີຄວາມສຸກດີມາ ມັນຄຽດອີກລະ.
ຈັກຄຽດບໍ່ຄຽດບໍ່ຈັກ ເຂົາກໍມີພໍ່ມີແມ່ ເຂົາກໍ
ພໍ່ເຖົ້ານີ້ບໍ່ມີພໍ່ມີແມ່ເນາະ.
ໂດຍ ບໍ່ມີອ້າຍບໍ່ມີນ້ອງ.
ຄັນສົມມຸດພໍ່ແມ່ພໍ່ເຖົ້າຍັງຢູ່ນີ້ ມີ 150 ປີເນາະ ເພິ່ນນະ.
ຂ້ອຍບໍ່ຢູ່ແລ້ວ.
ເພິ່ນຈະເມືອນຳ
ຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ຂ້ອຍພຸ້ນ. ຢູ່ເຝົ້າເອົາຫຍັງຢູ່ນີ້?
ເອີຍ ພໍ່ເຖົ້າເອີຍ.
ແນ່ ເຮົາບໍ່ມີແລ້ວເຮົາຢູ່ໄປ.
ເຈົ້າເປັນພໍ່ເປັນແມ່.
ເຫັນບໍ່ ພໍ່ເຖົ້າຄ້ອນຕີຂ້ອຍນະ?
ບໍ່ເຫັນເລີຍນະ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ເປັນຫຍັງບ່າວວັດ?
ເອົາ ຄ້ອນຕີບໍ່ເຫັນ.
ຄ້ອນຕີປ້າແຕ່ວານນີ້ ຈັກແມ່ນໃຜມາເອົາ.
ລັກເອົາຄ້ອນຕີກັນ.
ພໍ່ກໍບໍ່ໄດ້ຊອກແຫຼະ. ຊອກ ພໍ່ຊິພະຍາຍາມຢູ່ດອກ.
ແມ່ນເມຍເຈົ້າເອົາອີກແລ້ວບໍ່?
ຢ່າວ່າ ຢ່າພະຍາຍາມຊອກ ຈັກໜ້ອຍຕົກຫັ້ນຕົກນີ້ເຈົ້າ.
ມີແຕ່ໃຫ້ເມຍເຈົ້ານັ້ນຫາ ເມຍເຈົ້າມາ
ນີ້ ຢ້ານມັນລົງບ່ອນ ຄືວ່າລົງປົງບໍ່ບ່ອນໄວ້.
ເມຍເຈົ້າມາ
ພະຍາຍາມໃຫ້ລູກມັນພະຍາຍາມຕິດຕາມເບິ່ງດູແລພໍ່. ສາທຸ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ.
ດີໃຈຂະໜາດບໍ່?
ແມ່ນ.
ດູແລຍັງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ກໍຢາກຊື້ມາໃຫ້ຫຼາຍຢູ່ ແມ່ນຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ມາແລ້ວ ບໍ່ເຫັນ.
ບໍ່ເຫັນ
ບໍ່ເວົ້າເລື່ອງຊື້.
ກໍແນວທີ່ເອົາມາຈອບມາຄອຍເນາະ.
ແມ່ນ ປາໂຕໜຶ່ງ ປາແຫ້ງ ປາກະແດງ ປາດິບ ປາເປັນ ໂຕໜຶ່ງກໍພໍດີໃຈ. ໄດ້ຕົ້ມ ໄດ້ແກງ ໄດ້ປີ້ງ ໄດ້ຈີ່ ກໍມີແລ້ວເດ້ ຜູ້ເບິ່ງຜູ້ແຍງ. ໃຜຊິມາດູແລເບິ່ງແຍງປານນີ້ ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ເອົາແຫຼະ
ຂ້ອຍມາໄປທົ່ວໆແຂວງ ທົ່ວໆເມືອງ ແລ້ວບໍ່ມີຊ່ຳລູກຊ່ຳຫຼານເບິ່ງຄືຊິນີ້ນີ້.
ນັບແຕ່ຊີ້ນປາຕານ້ຳ ຊີ້ນຕອນໜ້າປາຕອນໃຫຍ່ ໃຫ້ພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ. ທຳມະດາຄົນເຮົາມັນຊິຄວນປະຄວນຖິ້ມບໍ່?
ເອົາເມຍຜິດຄິດເທົ່າຕາຍໄດ້ແບບນີ້ເນາະ.
ເອົາແລ້ວ
ອີກລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າຄູ່ຄລິບ
ຈື່ເອົາ
ສອນລູກສອນຫຼານເນາະ.
ແມ່ນ ຟັງລູກ ລູກຫຼານເອີຍ.
ຂ້ອຍນີ້ຂ້ອຍເອົາເມຍຖືກເດ້ຂ້ອຍ.
ຜູ້ມັນດີກໍດີ ພັນຄົນລ້ານຄົນ ມີຜູ້ໜຶ່ງສອງຄົນຜູ້ມັນດີເນາະ.
ແມ່ນບໍ່?
ຄົນສະໄໝຄູ່ມື້ນີ້ ຄົນປອກຫຼອກສະໄໝຄູ່ມື້ນີ້ ຄົນຂີ້ຕົວະ
ຄົນຂີ້ຕົວະຂີ້ຕົ້ມ.
ເກີຍ
ເອົາແລ້ວ ພໍ່ເຖົ້ານີ້ຄົນສັດຊື່
ຊື່ບໍ່ຊື່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປແຊະແຊະຊ້ຳ ບໍ່ໄດ້ໄປລັກໄປປຸ້ນ ບໍ່ໄດ້ໄປເຮືອນສູງລົງເຮືອນຕ່ຳ ບໍ່ໄດ້ຕົວະບໍ່ໄດ້ຕົ້ມ.
ຍັງບໍ່ແລ້ວກັບເຮືອນສູງເຮືອນຕ່ຳຢູ່ຕອນ
ນີ້ ຊິກິນໄວ້ຈະໄດ້ຂໍ
ບໍ່ໄດ້ໄປແຊະໆຊ້ຳ ເອົາ ຢ່າເຖົ້າພໍ່ເຖົ້າເອີຍ ສະຫຼຸບແລ້ວກະຄືເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຈົ້າ.
ໆ ບໍ່. ໂດຍ.
ບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າຄິດຫຼາຍ.
ຄິດ.
ຄັນເຈົ້າຢາກແບບນ້ຳສົ້ມນ້ຳຫວານ ຢາກນ້ຳບໍ່ໃດກໍບອກຂ້ອຍຊື້ມາ.
ໂດຍ.
ແນວໃດຂ້ອຍພໍຊື້ໄດ້ກໍຊື້.
ແມ່ນ.
ຢາກຕາເວັນ ຢາກຕາກົ້ງ ບໍ່ໄດ້ ມັນໄກ ເນາະ.
ເດີ ກິນປາທະເລາະທະເລ ໄປບໍ່ຮອດຈອດບໍ່ເຖິງ.
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້ ແມ່ນ.
ມັນຈະໃຊ້ເຄື່ອງບິນ ແມ່ນ ໃຊ້ລົດຍົນທັນສະໄໝຈະໄປໄດ້.
ໂອ້ຍ ເຄື່ອງບິນກໍຄັນບໍ່ມີເງິນຈ້າງເປັນແສນສອງແສນບາດ ກໍບໍ່ໃຫ້ຂີ່ເຈົ້າໄດ້.
ຈະເອົາເງິນມາໃຊ້ເງິນຕາຕ່າງປະເທດ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ເງິນບາດເງິນໂດລາເຈົ້າຢູ່ໃສ?
ໄດ້ມີແຕ່ເງິນກີບ.
ເງິນກີບກໍບໍ່ຮອດ ໄປແມ່ວຽງຈັນ.
ໂອ້ ຄັນບໍ່ມີ 2-3 ລ້ານບໍ່ຮອດດອກ.
ບໍ່ ມັນຊິຮອດ
10 ລ້ານ 10 ລ້ານພຸ້ນບໍ່?
2-3 ລ້ານບໍ່ຮອດເດ້.
ມັນໄກເນາະ.
ວຽງຈັນເຈົ້າ.
ແມ່ນ.
ມັນຄົນນະຄອນຫຼວງຂອງປະເທດ.
ເຄີຍໄປບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ?
ໄປ ພໍຢູ່. ໂພນເຄັງບໍ່? ກົມໃດແຫ່ງໃດ ພໍຢູ່ໝົດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ເພາະວຽງຈັນ.
ໂດຍ. ເອົາ ໂອເຄ ບັດນີ້ພໍ່ເຖົ້າ ໂດຍ ແລ້ວຊິເຂົ້າມາໃໝ່ເດີ.
ໂດຍ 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 ສາທຸ ເວົ້າຫຼາຍກໍມັນບໍ່ມີຄວາມໝາຍຫຍັງລູກເອີຍ.
ໂດຍ ພັກຜ່ອນເດີ ດຽວລູກຊິເຂົ້າມາໃໝ່ ໂດຍ ບັດຕອນແລງໆພຸ້ນລະ ລູກຊິເຂົ້າມາຈອບອີກຄັ້ງໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ເດີ ຢູ່ດີມີແຮງ ເອົາ ສະບາຍດີ.
ເອົາ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ ພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ
ເອົາ.